จริงๆ ชื่นชอบศิลปะการป้องกันตัวอยู่แล้วนะคะ ชอบมาตลอดเลย แต่ที่หาเรียนง่ายที่สุดเนี่ยคือมวยไทย แล้วก็เคยเรียนมาประมาณปี 2 ปีแล้วตั้งแต่ช่วงมหาลัยนะคะ แล้วก็ยังชอบมันขึ้นเรื่อยๆ ทุกวันทั้งดูแล้วก็กลายมาเป็นสปอนเซอร์ แล้วก็มาเป็นหุ้นส่วนเรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ ก็ Rope a Dope นะคะ เป็นยิมมวยของมิลลินะคะเป็นหุ้นส่วนกับพี่หลุยนะคะทำร่วมกันนะคะ ก็อยู่ที่หลังเดอะไนน์พระราม 9 นะคะ หลักๆก็จะมีทั้งมวยสากลแล้วก็มวยไทยนะคะกำลังพัฒนา iBars มี training สำหรับลดน้ำหนักแล้วก็มีนวดสปอร์ตด้วย ความน่าสนใจคือตรงนั้นเนี่ยเราอยากทำให้เป็นเหมือน hub เนาะเพราะฉะนั้นมันจะไม่ได้มีแค่ยิม คุณก้าวออกมาจากยิมปุ๊บคุณจะเจอร้านกะเพราเสือป่า ซึ่งเป็นอีกหนึ่งธุรกิจของคุณหลุยด้วยนะคะ แล้วก็เราก็จะอยู่กันตรงนั้นสไตล์ homey นะคะแล้วไม่ได้แพงขนาดนั้นและที่สำคัญเป็นห้องแอร์ค่ะ ก็เตรียมตัวและหัวใจมาได้เลยนะคะบอกว่าไม่ต้องมีความรู้เลยก็ได้ค่ะ หรือมีมาบ้างแล้วอยากจะหาความรู้เพิ่มก็ยินดีต้อนรับเสมอนะคะ ที่ Rope a Dope ก็คือเข้ามาเรียนได้เลยนะคะ ทักมาที่ IG rope.a.dope.boxing นะคะ หรือว่าเพจ Facebook ก็ได้นะคะ ล่าสุดนะคะมี MILLIPEDIA นะคะสำหรับท่านใดที่เคย search ประวัติส่วนตัวของมิลลิในวิกิพีเดียแล้วอาจจะไม่ตรงซึ่งมิลลิบอกตรงนี้เลยว่ามิลลิอ่านแล้วมันไม่ตรง เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถมาอ่านในที่ MILLIPEDIA นะเป็นสารานุกรมชีวิตของมิลลิทุกมิลลิเมตรก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะมิลลิ x กับขายหัวเราะค่ะ